เรื่องนี้ไปดูเทศกิจกับภารกิจตามปกติที่ไม่ปกติสุดๆ
สวัสดีครับผมนายจรรักษาอินพนักงานเทศกิจส1สำนักงานเขตคลองเตยออกดูแลผู้ค้าในจุดที่ห้ามขาย
เทศกิจมาจับคนขายของในที่ห้ามขายก็ตามปกติกระจายครับใครจะอยู่อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเขาไปกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยเขาไปกันแล้วแกดูไอ้นี่เล่นไลน์เขากระจายกันใส่หูฟังเล่นไลน์เพลินเขาไปกันหมดแล้ว นั่นวางเวงเลยเหลือร้านเดียวเลยเทศกิจเห็นแล้วด้วยเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ
เอาเฮ้ยเหลือร้านเองร้านเดียวแล้วเนี่ย
นั่นนิ่งเอ้าไม่ตกใจไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเฮ้ยแกสุดยอดมากเลยเพื่อนหนีหมดก็ไม่รู้ตัวเทศกิจมาอยู่ข้างหูก็ไม่รู้ตัวเฮ้ย
สนใจ เอาเฮ้ยยกของมันไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งตามไปเองแหละเป็นอย่างนี้ทุกรายยกของไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งตาม
ยกเลยทุกรายยกของปุ๊บวิ่งตามปั๊บยกปั๊บอ่ะ แกนั่งนิ่งอยู่นั่นเฮ้ยทำไมแกไม่ตามของไปไอ้เล่นไลน์เขาของแกไปแล้ว
เอาเฮ้ยมันไม่ตามมาเว้ย ไม่ตามเอาอย่างนั้นเราก็ไปเลยอยากได้ก็ตามมาเอาเองก็แล้วกัน
ไปแล้วไปเลยอ่ะไปเลยแกจะนั่งเล่นไลน์ไปถึงไหนเนี่ยนั่นดูไปแล้วไปเลยเฮ้ยแกจะนั่งเล่นไลน์ถึงไหนถึงมืดอ่ะ หาแกเล่นอะไรของแกถึงมืดไม่รู้เรื่องเลย วังเวง
อ้าวเฮ้ยของไปไหนอ่ะ เฮ้ยคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
โอ้โห
ของหายไปไหนอ่ะเอ้า
โอ้
ใครก็ได้บอกข้าที
เอ้ย
ของข้าหายไปไหน
ไอ้บ้า ไปไหนไม่รู้รู้แต่ไปนานแล้วอีตาบ้า
นั่งเล่นไลน์แต่ไม่สนใจทำการยกผู้ค้าขึ้นรถออกไปแล้วเขาก็ทำเฉยทำหน้าทำตาไม่มองเพราะเขามัวแต่ติดไลน์
เงยหน้ามาคนหายหมดอย่างนี้อยู่เฉยได้ไงถ่ายรูปส่งไลน์เร็ว
ขอขอบคุณคุณจรรักษาอินพนักงานเทศกิจส1สำนักงานเขตคลองเตยเจ้าของเรื่องติดไลน์